สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ แอดก็จะสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนเนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเอสให้หกนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางเราออกนะคะ หกตัวออก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หก เก้า สี่ นะคะ ชุดหกตัวนะคะ อ่า ของเราก็จะออก หก เจ็ด นะคะ หก เจ็ด เจ็ด หก ล่าง ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ ก็เข้าชุดนี้นะคะ ส่วน หกหนึ่ง นะคะ หกหนึ่ง ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเช่นกันนะคะ เข้าทางสปปลาวนะคะ อันนี้เข้าล่างนะคะ ทาง อ่า ไทยนะคะ นี่นะคะ อ่า บางท่านก็จะเอา หกหนึ่ง นะคะ พี่น้อง บางท่านก็จะเอา หก หกเจ็ด เจ็ดหก นะคะ เป็นล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน อ่า สองตัวบนนะคะ เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ เข้าวิ่งรูดนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องด้วยนะคะ เข้า หกเจ็ด นะคะ หกหนึ่ง นะคะ ยินดีด้วยเนาะ สำหรับพี่น้องที่ตามชุดกันนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ อ่า ชุดกันของเราสองวันนี้ไม่มานะคะ เม็ดเดียววันนี้ก็ปังนะคะ เข้า หกหนึ่ง หกเจ็ด นะคะ เจ็ดหก หกหนึ่ง นะคะ วันพุธเนาะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเขียนนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ใช่เพิ่งจะเขียนเนาะ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับสูตรสองนะคะ นี่สูตรสองของเรา สูตรสองแอดให้เก้ากับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าวิ่งเข้ารูดนะคะ เก้าเก้านะคะ เข้าเก้า เจ็ดหกเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งนะคะ สูตรสองก็ดีนะคะ ก็ ปังๆนะคะ ส่วนสูตรในตารางนะคะ ในตารางนะคะแอดก็พาไปแบ่งปันนะคะ ตาม เอฟ ซี ขอมาเนาะ อ่าก็เกือบแตกนะคะ พี่น้องเกือบแตก อ่าสี่ตัวสามตัวนะคะสามตัวเกือบแตกนะคะเจ็ดหกเก้านะคะแอดก็ยังพูดเนาะว่าเมื่อเช้า อ่า จะมาหรือไม่จะมาเก้าหกเจ็ดหรือเปล่าเนาะ มาตรงนี้นะคะ มีสี่มากั้นกลางระหว่างเรามาตอนท้ายเนาะสี่เนาะ มาเจ็ดหกเก้านะคะถ้าไม่อย่างนั้นได้ตัวโต๊ดนะคะพี่น้อง ส่วนเลขในตารางนะคะเลขวิ่งรูดนะคะหกเก้าเจ็ดนะคะพี่น้อง อ่าชุดเด่นก็ให้หกเจ็ดไปก็ยินดีด้วยนะคะตัวเน้นด้วยนะคะ เลขในตารางก็เข้านะคะเก้า เก้าสี่ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าถ้าสี่มีคิดว่าน่าจะแตกเนาะ พอดีสี่ไม่มีนะคะมีเก้ามีหกมีเจ็ดมีหนึ่งนะคะมีห้าและมีศูนย์มีสองเนาะ แอดมั่นใจเก้าหกและเจ็ดเนาะก็ ยินดีกับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ ปังทั้งสามสูตรนะคะพี่น้อง ไปลุ้นๆต่อนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับ แอดเพียรนะคะ อันนี้แนวทางออกก็ทำเลยเนาะ คำนวณตัวเลขออกมานะคะแล้วก็ทำแล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว จอให้สองตัวบนล่างนะคะ วันศุกร์ โอ้ยวันศุกร์วันพุธนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันจันทร์นะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันพุธนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะไม่ต้องรำคาญนะคะตอนเขียนเนาะ การทำคลิปนะคะสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ค่อยปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเลขวิ่งรูดนะคะมีเก้ามีหนึ่งนะคะ มีสอง มีห้านะคะ เลขวิ่งรูด เด่นวันนี้นะคะแอดให้เก้านะคะ อ่ารอบที่แล้วมาบนนี่อาจจะมาล่างก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ลองหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวเด่นสามารถเอาตัวรองนะคะไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสองเม็ดเดียวคือเก้านะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดและเก้าเก้านะคะ ถ้าไม่ชอบตัวเด่นนะคะแอดมีชุดกันให้นะคะ กันนะคะ แปดศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง ห้าสี่สองสี่หก อีกชุดหนึ่งนะคะ ห้าห้าเนาะ ถ้าดูเยอะไปนะคะก็ปิดชุดกันไว้นะคะถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็เลือกชุดกันก็ได้เนาะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ เขียนเกือบไม่พอนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้แอดวางให้เพื่อเผื่อท่านใดที่ไม่ชอบตัวเด่นนะคะ ชุด เด่นนะคะเม็ดเดียวคือเก้านะคะวิ่งรูด เก้า หนึ่ง สองนะคะเลขวิ่งรูดนะคะ สำหรับตัวชอบนะคะแอดชอบเก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ชุดกันนะคะแอดชอบตัวไหนชอบหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าสี่นะคะพี่น้อง บางทีตัวที่แอดชอบอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาหนึ่งหนึ่งสองก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมา ตัวที่แอดไม่ได้ชอบก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มานะคะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ใจใจรักใจชอบนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะจดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ออกยี่สิบนาฬิกานะคะ จุดสามศูนย์นนะคะ ออกทุกวันจันทร์นะคะพุธ ศุกร์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะส่วนสี่ตัวสามตัวสองตัวนะคะเดี๋ยวแอดลงให้นะคะพี่น้องจ๋าขอเวลาคำนวณก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ